นักพิณสาวนามคีตากำลังเตรียมตัวเพื่องานแสดงครั้งสำคัญ ด้วยความปรารถนาในความสมบูรณ์แบบ เธอจึงฝึกซ้อมอย่างหนักหน่วง จนใจเคร่งเครียด และสายพิณตึงเกินไป พอไม่ได้ดั่งใจ เธอก็ท้อแท้และปล่อยปละละเลยจนสายพิณหย่อนยานไร้เสียง เธอติดอยู่ในวงจรของความตึงและความหย่อนนี้จนสิ้นหวัง ในคืนที่เงียบที่สุด ขณะที่เธอนั่งนิ่ง ๆ ด้วยใจที่ว่างเปล่า พลันคำสอนของพระพุทธองค์ก็ปรากฏขึ้นในความคิด พระองค์ทรงเปรียบเทียบความเพียรกับสายพิณ ตรัสถามว่าหากสายพิณตึงหรือหย่อนเกินไปจะไพเราะหรือไม่ แน่นอนว่าไม่ แล้วพระองค์จึงตรัสสอนว่า ฉันใดก็ฉันนั้น ความเพียรที่ตึงเกินไป ย่อมนำไปสู่ความฟุ้งซ่าน ความเพียรที่หย่อนเกินไป ย่อมนำไปสู่ความเกียจคร้าน เธอจงตั้งความเพียรให้พอดี นั่นคือทางสายกลาง คีตาเข้าใจในทันที เธอตั้งสายพิณแห่งใจของตนเองใหม่ให้พอดี ฝึกซ้อมด้วยสติ แต่ก็ให้เวลาพักผ่อน และเสียงพิณที่เธอบรรเลงในที่สุดก็ไพเราะจับใจอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน เพราะมันเกิดจากความสมดุลที่แท้จริง เรื่องราวของคีตาจบลง เพื่อให้เราย้อนถามใจตนเองว่า ในชีวิตของเรานั้นมีสายพิณเส้นไหนบ้าง ที่ตึงเกินไปจนใกล้จะขาด หรือหย่อนเกินไปจนไร้เสียง และเราได้หาทางสายกลางของเราเจอแล้วหรือยัง